ก่อนที่คุณจะดูคลิปนี้นะครับ กด subscribe ทางด้านล่างคลิปด้วยนะครับ หรือทาง ขวาล่างของคลิปเลยครับ นี่ครับ อยู่ในคลิปเลยครับ ขวาล่างที่เป็นสัญลักษณ์เล็กๆเลยครับ กด กดเลย กด กดดีครับ โอเค เราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็มีปัญหา เออ ครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด deck list นะครับ Vanguard Fight การไฟ Vanguard นะครับ ก็มีคน request ก็ว่าครับพี่ครับพี่ครับ จัด deck list ให้ดูหน่อยดี ผมตัวเนี่ยครับ มาจัดให้แล้วนะครับ จัดไปไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนะครับ ก็ จริงๆคลิปนี้ผมก็อัดหลายครั้งเลยนะครับสำหรับ deck list นะครับ แต่ คือคลิปแรกเนี่ยมันดูน่าเบื่อน่าเบื่อ คลิปที่สอง มันมีปัญหาครับ ไม่ใช่ปัญหาของวิดีโอนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ผมอันนี้เป็น deck list แคสโกพลาดินนะครับ Liberator Alfred ครับสาย Liberator Alferd แน่นอนครับใส่ Alfred แน่นอนครับสาย Alfred ก็ต้องใส่ Alfred แน่นอนครับ สี่ใบครับ ต่อมา Liberator ผู้โดดเดี่ยวแกรนสล็อต อีกสี่ใบเหมือนกัน นี่ครับ นี่ เดี๋ยว combo ค่อยว่าทีหลังครับท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะให้วินาทีไปนะว่าเอ้ยให้นาทีไปนะว่านาทีเท่าไหร่ ใครที่รอของ นารุคามิก็รอด้วยนะครับ มีแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ แค่เออไม่ใช่เกรดสองครับอ่ะเกรดสามผมใส่แปดใบครับ ผมใส่นี่เลย Liberator แห่งคุรี เอสกับ ครับสี่ใบ เคสี่ใบสี่ใบ ต่อมา Liberator แห่งราชวงศ์ฟารอน สี่ใบ และสุดท้ายครับ บัคเบด Liberator ตัวนี้เอาไว้ทำ combo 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 นะครับอีกสามใบไม่ใช่สี่เมื่อกี้ผมพูดสามหรือสี่ไม่รู้ ผมใส่เกรดสองสิบเอ็ดใบครับ มาดูที่เกรดหนึ่งนะครับ พี จี ครับยุคนี้ สองใบ ถุย สี่ดิ นะครับ สปอย เอ้ย สปอยอะไรล่ะ ฟอย แล้วก็นี่ครับ Liberator นักล่าที่รวดเร็วโจเซฟ สี่ใบ นะครับ ตัวนี้ผมใส่สี่เลย และตัวนี้ครับ Liberator พูดเรียบพร้อมกันเลยตัวนี้ไม่ใช่ Liberator นะ พูดผิดไปก็คือมัน มันต้องเขียนว่าผู้เพียบพร้อมกาเลต อัศวินผู้เพียบพร้อมหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ Liberator ผู้เพียบพร้อมนะครับ โอเคหนึ่งใบ ตัวนี้ครับ คือตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับ Liberator น้อยมารอนสามใบครับ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ มารอน จากตัวนี้เปลี่ยนเป็น ตัวนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันแต่ผมเอายืนแปดพันไปเถอะเออ Liberator แห่งอนาคตริว นะครับสองใบตัวนี้เอาไว้บูท ซึ่งตัวเนี้ย ไม่แนะนำให้ใส่เพราะมันไม่ได้ติดชื่อ Liberator นะครับ ยุคนี้ต้องติดชื่อแล้วนะครับ ผมใส่สิบสี่ใบครับ หรือเปล่า เออ มาดูที่เกรดศูนย์ครับ ตัวเริ่มครับผมใช้เป็นตัวนี้ วิงกัน Liberator ครับ ตัวนี้เอาไว้ทำ combo กับบัตเตอร์เบด Liberator แน่นอนครับฮิวต้องใส่สี่ใบ คีก็ แปด คีแปดเลยนะครับ รู้สึกกล้องมัน เล็กๆหรือเปล่า อ่าไม่เป็นไร แล้วก็ดรออีก สี่ใบครับ โอเค แค่นี้ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเจออีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถ้าพูดถึง combo combo มันไม่ใช่ combo หรอกครับ นี่ครับ skill ของตัวนี้ครับ พูดก่อน skill break ride ของตัวนี้ก็คือต้องมี damage สี่นะครับ อ่าสี่ใบขึ้นไปครับ นี่คือ skill break ride แล้วก็ <coughs> <coughs> ต้องมี ตัวไลมา ride ทับ unit มา ride ทับนะครับ ตัวนี้ต้องโดน ride ทับนะครับ คืออย่างนี้ ก็ skill ก็มันจะทำงานเป็น skill break ride แล้ว นี่คือ break ride แค่นี้ครับง่ายๆ แต่สี่ damage นี่สินะครับ แค่นี้ครับ ก็จะประมาณนี้อ่าพอ ride ปุ๊บตัวนี้จะบวกหนึ่งหมื่นตอนแรกนะครับตอนแรกตอนแรก วันนี้ไม่ใช่ combo หรอกอะไรหรอกนะครับ สมมติว่า เขาให้เราแบบนี้เลย เราแบบมีแบบโอ้โห มีแบบ full เลย full full เอาเป็นแบบ full full เลยแล้วกันครับ อย่างนี้ <laughs> full ผมเคยละได้อย่างเนี้ย อ่ะ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ เดี๋ยวจะสอน ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษด้วยครับ อืมนั่นไงกูว่าละ ไม่เห็นเลย อ่ะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า โอเค ด้วย skill ครับ พอตัวไหนก็ได้ ride ทับตัวนี้ มีสี่ damage ตัวที่ ride ทับจะบวกหนึ่งหมื่นแล้วก็เลือก rear guard สามใบครับ ที่เป็นโกพลาดิน ไม่ต้องติดชื่อ Liberator นะครับ เลือกสามใบนั้นครับ เลือกสามใบนะครับ แต่ละใบจะบวกห้าพันก็ผมเลือกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ก็ตัวนี้บวกห้าพันตัวนี้บวกห้าพันตัวนี้บวกห้าพันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ แต่สมมุติว่าเราเป็นอย่างนี้ มีอย่างนี้ มีอย่างนี้ แล้วเราไล่ทับลงมา ปั้ง เราลงมา เฮ้ย ปุ้ง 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 เลือกตัวนี้ไม่ได้ มันต้องเลือกให้ตัวที่ อยู่อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเพิ่งมาเลือกครับเพราะ skill มันอยู่ในช่วง break ride เอ้ย skill มันอยู่ในช่วง ride phase นะครับ คือถ้าลงมานี่คือ main phase แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วถ้าสมมุติบวก บวกกัน อย่างนี้ คือข้างแต่ละข้าง ตัวนี้จะถ้าตีเอง ก็จะเป็นหมื่นสองเพราะว่าถ้า van เป็น Liberator ติดชื่อนะครับ ก็จะตีหมื่นสองแล้วบวกเจ็ดพันก็เป็นหมื่นเก้านี่ข้างข้างสองข้างนี้หมื่นเก้า นะครับ ก็ประมาณนี้ ปัญหาอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง พูดถึงอ่ะ มันก็จะตีแต่ละครั้งเนี่ย หมื่นเก้าเอ้ยหมื่นเออหมื่นเก้าเลยตัวนี้ครับ ถ้ามี Liberator นะครับ ถ้า boost ใน van แล้วก็มี Liberator สามใบหรือมากกว่าก็จะบวกให้สี่พันตัวนี้หกพันก็เป็นหมื่น เป็นสองหมื่นหนึ่ง โดยที่ break ride ก็จะเป็นสามหมื่นหนึ่ง และ skill ของตัวนี้อีกครับ บวก สองพัน ตามจำนวน Liberator ที่อยู่บนสนามที่ไม่รวมตัวเองนะครับ ก็คือ rear guard ที่เป็น Liberator ถ้าเรามีหนึ่งใบ เรามี Liberator หนึ่งใบ ก็จะบวกแค่สองพัน ถ้าเรามีสองใบก็จะบวกแค่สี่พัน แต่ถ้าเรามีหมดก็จะบวกหนึ่งหมื่นทั้งห้านะครับ เรามีห้าใบบวกหนึ่งหมื่น เข้าใจใช่ไหมครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เมื่อกี้ อ่ะ skill ของตัวนี้ให้เลือก rear guard สามใบบวกห้าพันผมก็จะเลือกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เป็นอย่างนี้แล้วกัน นะครับ หรือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้แต่ผมเลือกสามตัวนี้ โอเคครับ ตัวนี้ ตีไป หมื่นเก้าบวกหนึ่งหมื่น สองหมื่นเก้า ตัวนี้หมื่นเก้าบวกอีกเท่าไหร่นะห้าพันก็สองหมื่นสี่ อ่ะ ส่วนตัวนี้เป็นหนึ่งหมื่น บูท ตัวนี้ สองหมื่นพอได้จากตัวนี้ เป็นสามหมื่นหนึ่ง บวกอีกหนึ่งหมื่นเป็นสี่หมื่นหนึ่ง นะครับ คือแค่นี้ก็ตีได้เยอะแล้ว นี่คือ skill ของมันครับ นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด like and subscribe กันด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่ combo แต่นี่คือ skill ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ